สวัสดีครับ กับผมนายอาญาสิทธิ์ อาญาธรรม ประจำวันอังคารที่ 8 กันยายน พุทธศักราช 2563 นี้ ขอตั้งสัจจะอธิษฐานบารมีเพื่อทำหน้าที่เป็นพระบรมมหาโพธิสัตว์ พระศรีอริยเมตไตรย นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อะหังวันทามิทูระโต อะหังวันทามิธาตุโย อะหังวันทามิสัพพะโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา ภรัปปัตตา ปัจเจกานัญจะยังพลัง อรหันตานัญจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฏฐามิ ธัมมังอธิฏฐามิ สังฆังอธิฏฐามิ ข้าพเจ้า นายอาญาสิทธิ์ อาญาธรรม ประจำวันอังคารที่ 8 กันยายน พุทธศักราช 2563 นี้ ขอทำหน้าที่เป็นพระบรมมหาโพธิสัตว์ พระศรีอริยเมตไตรย ขอให้ข้าพเจ้าได้ทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่แห่งนี้ ข้าพเจ้าพร้อมที่จะทำหน้าที่นี้ให้สำเร็จในชาติปัจจุบัน